Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I can show you all the path, if you want it bad. I'll show you every side, yeah, how you can get it back. Yeah, 'cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Rises like the sun, they like the sun, she was gonna show you.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel ค่ะ ตะกุกตะกักนิดนึง พอดีมันสูงก็เลยแบบกลัวๆนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะรีวิวเป็นVOLVO FH เนาะ คันนี้เป็น 440 แรงนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี อะไร รู้เปล่า
67มั้ง
66 ค่ะ
อ้าว66ลืมไป
สิงหา 66 1 สิงหา 2566 นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้จะบอกว่า ไม่หลักหมื่นอีกแล้วนะคะลูกค้า ประมาณเท่าไหร่พี่ปอน 70,000 ไหม
74,000
74,000
ได้แล้วเลขไมล์น้อยมากอายุรถแค่7 เดือนเอง
ใช่
โฉมล่าสุด
ใช่
นะ
สวยเนาะสีเทาด้วย กลับรถไหม
โฉมล่าสุดของที่อยู่ในไทยนะ ยังไม่รวมที่เปิดตัวเมืองนอกนะ
ยังใช่ไหม
รุ่นนั้นจะไม่มีกระจกมองข้างแล้ว
กลับรถไหม
ดับเลยก็ได้ เสียงเพราะๆนะ เดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ มาพร้อมกับสี เทานะ นี่น่าจะเป็นสีเทาแลมโบนะ สีสวยมากนะ นี่ไฟตารุ่นใหม่นะครับนี่เห็นไหม คันนี้เรามาได้คันที่2แล้วนะ
คันแรกก็เป็นคันสี
สีเทาเอ้ยสีม่วง
ม่วง
พร้อมชุดแต่งกาบข้างแล้วก็ไฟราวข้างแล้วก็ชุด่เลดนะ
ใช ใช่แล้วนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับราคา เท่าไหร่ 3,300,000 บาทนะคะ
นี่เปิดหน้าร้าน3,300,000นะ
ใช่ ถามว่าแรงไหม
ถูก
ก็ตามปีแล้วเนาะ
ตาม
<laughs> ตามปีนะคะ
ปี เพราะก่อนหน้านั้นเราก็ขาย3,300,000นะ
ใช่ค่ะ
คันนี้มันเป็นเพลาเดียวถุงลมยกล้อได้
อืม
นะครับถูกกว่ารถใหม่เป็นล้านเลยนะ
ใ
รถใหม่มัน4.4 ล้านอยู่นะ
ใช่ไหม ครึ่งครึ่งไม่ใช่ครึ่งดิ
ล้านกับอีก 100,000
หายไปล้าน 100,000
แต่ราคาเรายังคุยได้ใช่ไหม
ยังคุยได้อีกนิดหน่อยนะคะ
<laughs>
สำหรับงบในการออกนะคะลูกค้าคันนี้มันราคา3 ล้านกว่าเนาะงบอาจจะสูงนิดนึงนะคะก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 550,000 บาทนะคะส่งค่างวดอะหนูคิดมาให้2แบบลูกค้า48งวดอะ 67,000 ถ้าเป็น60งวดอยู่ที่ประมาณ 80,000 นะคะประมาณนี้เลย
80,000แล้วเฉพาะหัวนะ
หัวอย่างเดียวไม่รวมหาง
<laughs>
ยังไม่รวมหาง
หางอีกหมื่นกว่า
ใช
โอ้โห
่
วิ่งนี่ สุดยอดเลยนะ
ไม่ต้องนอน เอา
แน่นอน
ไม่ต้องนอนเลยอ่ะ
แต่สเปคนี้เหมาะกับวิ่งรถน้ำมันนะมันเป็นถุงลมเพลาเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะครับสีสวยๆนะ เอามาก็ล้างอย่างเดียวครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะมันรถ
โอ้ราคานี้
เดิมจัด
เดิม แล้วก็ราคานี้ขายยางเดิมด้วยนะคะซึ่งยางเดิมติดรถมาดีเลยดีเลยลูกค้า
ก็ยางติดรถเลย
บางเส้น ยกเว้นแค่ตรงนี้นิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
แต่ว่าเดี๋ยว มาว่ากัน
ยางติดรถเป็น295 มิชลินนะครับ
มิชลิน
X Multi นะครับ ยางหลังก็มีมาด้วยนะ
แล้วก็มาพร้อมกับ
นี่
ยางอะไหล่เป็นมิชลินเหมือนกันนะคะ295
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็มีตรงนี้เจาะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ยางตรงนี้เจาะไม่รู้เจาะอะไรนะแต่เขาถอดออก แล้วก็เหมือน
รั่วเลย เพิ่งเจนปะ
เพิ่งใส่ แท่นยางอะไรคืนนะ
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็ยางอะไรก็เพิ่งใส่คืนนะ
คิดว่าอะไรพี่คิดว่าเขาใส่อะไรไว้
ถังน้ำมันสำรองหรือเปล่า
สำรอง
เพราะรถอยู่แถบใต้มาเลยอยู่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
เป็นป้ายทะเบียนไหม มีป้ายมาเลยด้วยน่าจะวิ่ง
อืม
ถังน้ำมันเพิ่มนะ แผ่นแคทวอล์กดูดิสติกเกอร์ เอ้ยไม่ใช่
ออก
สติกเกอร์ไหม
สติ๊กเกอร์เหรอ
มันเป็น เห็นไหมเพิ่งลอกนะ
เออเออเออใช่เพิ่งลอกเพราะว่าถ้าอันนี้มันเดิมอ่ะมันจะเป็นสแตนเลสอย่างเดียว
ด้านหลังของเก๋ง ใช่นะ
แล้วติดสติ๊กเกอร์มา
ของเก๋งสวยๆ หมวกนี่ก็พับได้นะเห็นหมวกใหญ่ๆแบบนี้เวลาเดิน
อะยังไง
ขึ้นไปอ่ะ ในติดบันไดใช่ไหม
ใช่
เรามีสลักนี่ไง
นี่ไง
สลักนี่ตัวเนี้ย กดนิดนึงแล้วก็พับได้ พับไงทีนี้
อ๋อ
<laughs>
นี่ดันไปข้างใน
นี่พับนี้
ดันไปข้างในเพื่อที่จะขึ้นตรงนี้
ใช่แล้วเห็นไหม นี่
เออมันก็จะขึ้นง่ายกว่าเดิม
ตอนแรกก็นึกว่าเกะกะเอาไปมาไม่ใช่ไม่เกะกะนะ
ไม่เกะกะ ไม่เกะกะขึ้นได้เหมือนเดิมนะคะแต่จริงๆก็เนี่ยแหละลงเนี้ยแหละง่ายสุด
ใช่เหยียบยางอะไรง่ายสุดเลย
ง่ายสุด
นะด้านหลังนะครับดูยางนี่ครับเป็น295หมดเลย ยางติดรถเป็นมิชลินหมดเลยนะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นลายบ้างเลยนะ
อืม
295นะ
อืม
เนี่ย ดูฝาครอบล้ออยู่ครบไปเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยฝาครอบล้อครบเลยซุ้มล้อเดิมๆ
เรายังไม่ได้พ่นกระทะล้อเนาะซึ่งเป็นสีเดิม
ไม่พ่นนะเพราะว่า
จากเดิมมาเลย
รถมันไม่เคยขยับน็อต
เออ
เนี่ย
สวยอ่ะ
ไฟ ท้ายยังทรงเดิมอยู่นะ เนี่ย ไฟท้ายยังทรงเดิมอยู่นะครับ ด้านหลัง ถุงลมยกล้อได้นะครับ
เพลาเดียวถุงลม
ถุงลม ทั้งหมด9ลูกนะ
นับได้ไหม9ลูกหรือเห็น4
เพลาละ4
เพลาละ4
เพลาละ4แล้วก็มีลูกเอาไว้ยกล้อนี่ลูกหนึ่งเห็นไหมตรงนี้
อ่ะตรงนี้ 5
ตรงกลางวีสเตย์เนี่ย
6 7
เห็นไหม9 ลูก
หาอีกลูกหนึ่งก่อน หาเลข7แล้ว
นั่นไง ตรงกลางวีสเตย์เอามือชี้ให้ดูเมื่อกี้นี้
1 2 3 4 5 6 7
8 9 ไม่ไป
8 9
อันนี้นับยัง
นับแล้ว1 2 3 4 5 6 7
นั่นแหละ9ลูก นะ มันจะไม่เหมือนสแกนเนียนะสแกนเนียมันแค่4ลูก5ลูกนะ นี่ ด้านท้ายดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหมฝาครอบล้อครบๆนะ เลี่ยมเลย ถังน้ำมัน
ถามว่าทำไมหนูถึงนับ เพราะว่าหนูไม่เคยนับ <laughs> หนูก็เลยอยากรู้ว่ามันครบ9จริงหรือเปล่า
9 อยู่แล้ว
จริงจริง9 9
นะ
ดูแท็กซี่ด้านในดิ
เดี๋ยวกริปอันนี้ก็ฐานกรองเอเดอร์นะ ตัวนี้ก็ รุ่นนี้ก็ เรียกว่าไง ต้องหมั่นดูแลตัวนี้หน่อย
ตรงนี้ใช่ไหม
แอร์เดอร์หน่อยนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราก็ต้องเปลี่ยนกรองแอร์เดอร์ด้วยไม่งั้น อันนี้มีปัญหามาโอ้โห
เจ็บตัวเท่าไหร่
ราคาเอาเรื่อง <laughs> นะเอาเรื่องกัน
ถึงแสนไหม
ฮะ
ถึงแสนไหม
ไม่ถึงแต่เกือบถึงอ่ะดูแล้ว นะ ดูนะครับ เพราะคันนี้มันระบบลมใช้ทั้งคันยันเกียร์นะครับ แต่สีเลี่ยมๆนะดูท่อครับ สวยๆนะ เลี่ยมๆเลย นี่ฝั่ง ล้อฝั่งคนขับนะพาไปดูภายในหน่อยไหม
อุ้ยแต่หนูชอบข้างในมาก
เอาแต่พาไปดูด้านนู้นไป
หนูชอบข้างในมากเลย เพราะอะไรรู้ปะเบาะมันเป็น ดำน้ำเงิน
ใช่เขาตัด ภายในตัดดี
สวยอ่ะ สวยมาก อ่ะพี่ขึ้น
เห็นไหม บันไดก็เป็นลายใหม่นะเป็นแบบ เป็นมีเนียมไหมเนี่ยอันนี้มีเนียมนะ
งอ เนี่ยนะ
มีเนียมกันลื่นนะ
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่3ขั้นนะ
ตอนนี้เล่นได้ปะ
เล่นได้ครับตัวนี้เป็นรีโมท
ต้อง
ถุงลม
เราต้องสตาร์ทรถไหม
เปิดสวิตช์หน่อยก็ได้ ถุงลมไปยกล้อขึ้นปรับระดับได้นะครับ
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
เปิดกุญแจหน่อย ลองกดดูก็ได้
ได้ไหม ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเหรอ เอาขึ้นละขึ้นละขึ้นละ นี่เห็นไหม
อ๋อ
ปรับล้อลอยลอย เวลาเราจะเสียบหางไม่ต้องไปขันหมุนขาช้างขึ้นนะสมมติว่า จานล่างมันต่ำกว่านะเราก็ดันขึ้นเลย พอใช้เสร็จแล้วก็กด balance กดอีกครั้ง balance มันก็จะ balance ถุงลมให้เข้ากัน
ข้อดีนี่เอง
ใช่ถุงลม นะ
อ่ะดูภายในหน่อยไหม
ไปต้องแบบไปดูฝั่งนู้นกันได้
แต่หนูชอบ ความสีน้ำเงินว่ะ
ดูดิเห็นไหม
ตัดน้ำเงินอะสวย
ภายใน เบาะ นี่ลายตัดนะ เป็นหนังแล้วก็เป็นกำมะหยี่ไหม นะ สวยเลยแหละ ด้านนั้นก็เป็นถุงลมนะ
เป็นถุงลมใช
ปรับระดับ่ได้ทั้งคนขับและก็คนนั่งนะ
ปรับได้นะคะเดี๋ยวลองปรับ
ที่นอนก็ดูสีนี่ เดินได้เป็นสีน้ำเงินไหม ที่นอน
น้ำเงิน ลายดำน้ำเงินค่ะ
นะ สวยเลยนะครับ ด้านหน้าคอนโซลก็จะมีเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้แต่ก่อนมันจะเป็นแบบ พับเข้าได้ตัวนี้เป็นแบบ
ไม่พับ
พับไม่ได้แล้วตายตัวเพราะ รุ่นเก่าๆคือมันชอบเสียตัวนี้เวลาดันเข้าล็อกแล้ว ภายใน
เปิดยังไงวะ ไอเราก็นักรื้อด้วยนะ
ฮะ
ไอเราก็นักรื้อ
ต้องเลื่อนเบาะก่อน
เออมันบอก
เลื่อนเบาะ นี่
อ๋อ สมุดอยู่นี่จ้า
อันนั้นเป็นสมุดคู่มือแล้วก็วารันตี
วารันตีอยู่นี่นะจ้า
มี
โอเคโอเค
ตัวนี้ไม่มีตู้เย็นนะต้องสั่งเพิ่ม เป็นลิ้นชักอย่างเดียว นะ
ดูดิ
อันนี้ก็ ม่านนะจะเป็นไฟฟ้านะนี่ไงปุ่ม เห็นไหม เนี่ยแบบ
ฮะ
ม่านไฟฟ้าเดี๋ยวกดให้ดูนี่
ว่า
นะม่านไฟฟ้า
เอ้ยดี โอ้คันนี้มีติดมาม่านรอบคัน
ใช่แต่ด้านข้างนี่คือดึงเอาเหมือนเดิม
ดึงเอา
นี่ดึงมา
แล้วก็มีผ้าม่าน ตรงด้านข้างรอบคันให้ด้วยรอบคันหรือเปล่า
รอบคันนะ รอบคันเพราะไม่มีรางอยู่
มีรางใช่ไหมลองได้ไหม
นะ มีราง
จะได้รู้ว่ามันรอบคันจริงไหม
คันนี้เราก็เช็คศูนย์ให้เรียบร้อยนะวารันตียังอยู่นะ ก็
เฮ้ยรอบคัน
ใช่ไหม
แค่นี้มันก็ครึ่งแล้วอ่ะ
เพราะรุ่นนี้ไม่มีตรงกลางไง
เออ
คือปิดหน้ารถอย่างเดียวเลย
รอบคันรอบคัน
วารันตีหมดเดือน7นะเดือน7ปี2024นะกับปีนี้แหละนะครับ นี่ก็ใบ service maintenance นะ เห็นไหมนี่ครับ เข้าล่าสุด วันที่1 2000วันที่1เดือน12นะ ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเข้าอยู่ที่เลขไมล์ 61,000 นะ400กิโล รอบต่อไป
รอบต่อไป 121,000อันนี้เปิดไง
120,000กิโล
เป็น
จะเป็นโปรแกรม L3 บวกเกียร์ เห็นไหม
L3 บวกอ๋อเขาเขียนไว้ให้เลยใช่ไหม
เห็นไหมใช่บวก60,000กิโลเลยนะ
อืม
เยอะเลยนะ
อืมอันนี้เปิดยังไงอ่ะเป็นไฟฟ้าปะ
ไม่ใช่
ฮะเปิดไง
มันก็ดึงเอาเหมือนกันเหมือนกับสแกนเนียปลด ต้องปลดแบบ ดันขึ้นหรือเปล่าจำผิดนะ
ไม่ออก ดันแล้วไม่ออก
มันเป็น sky window มันเป็นประตูฉุกเฉินนะไม่ใช่ซันรูฟนะ
อ๋อเปิดไม่ออกอ่ะ
<laughs> มันต้อง
เป็นแล้ว
ถ้าจำผิดต้องดึงป่ะ
ไม่รู้
แต่ร้อนนะดึงมาแล้วดึงร้อน
แล้วมันจะปิดได้ง่ายไหม จะปิดได้ง่ายไหม
ผิด จำไม่ได้แหละ
เออช่างมัน
นี่ไงอ๋อนี่เห็นไหม
อ๋อนี่ไงนั่น ไอตัวปุ่มปิดเลย
อะไรร่วงมา เห็นไหม
อ๋อนี่ค่ะ
อย่าไปดึงมันแล้วตอนนั้น
ไม่ดึงไม่ดึงเราจะเก็บอันนี้คืนไง เก็บก่อน
นี่ก็มีไฟ ภายในเก๋งก็เป็น LED นะรุ่นแรกๆก็จะเป็นหลอดไส้เหมือนหลอดฟิวเห็นไหม ข้างในมันเป็นไฟ LED สีขาวๆเลยนะครับ สวย ส่วนหน้าจอมาดูไฮไลท์เขาหน้าจอ นี่ LED 12 นิ้วนะ หน้าจอใหญ่มากแบบ สวยมากเลย มีสองแบบนะหน้าจอเขา ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร โหมด home มะ อันเนี้ยหน้าจอแบบโหมด home แล้วก็ มีโฟกัส นี่โฟกัสก็โฟกัสจะมี หลักๆก็จะเป็นเลข ความเร็วนะครับ นี่เห็นแต่โหมด home ก็จะมีพวก rate น้ำมันนะครับ กิโลที่วิ่งได้นะครับ แล้วก็ การบริโภคนะเป็น ต่อชั่วโมงนะครับฝั่งนี้นะ
เรทน้ำมันดูได้ไหม
นี่ไง นี่เหรียญน้ำมัน
ไหนอะ
4.0
4.04 กิโล
กิโลต่อลิตร
ต่อลิตร
นะ ฝั่งขวามือก็จะมีตัวนี้เป็น
อันนี้รถเบาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะเราขับมาเป็นรถเบา
อ๋อ
แต่ลากหางสามเพลามานะรถเป็นรถเบานะครับ นี่ มีเลขกิโลครับ 74,000ครับผม
74,803 กิโลเอ้ย7 กิโล
ใครชอบแบบเข็มแบบอนาล็อกสไตล์อนาล็อกก็ต้องเป็นโหมด home นะ แล้วแบบดิจิตอล นี่โหมดโฟกัสนะครับนี่ ตรงกลางก็จะมี อันนี้ก็เป็นโหมด eco นะ มันเป็นเกียร์ว่างนะครับนี่เป็น
อืม
engine brake นะนี่อยู่ในโหมด auto นะครับนี่ engine brake อยู่ก้านฝั่งขวานะตัวบนนะครับ ถ้าผมปรับมาศูนย์ก็คืออันนี้คือ ไม่ได้ใช้งาน ขึ้นอยู่กับเราแล้วทีนี้เป็น manual แล้วเราดึงเอา1 2 3นะครับ
อ๋อ
หรือตั้ง auto ก็ได้
มันได้เหรอ
ได้เนี่ย
เอาปรับเกียร์ได้เหรอ
ครับอันนี้เป็นช็อคเบรกพูดง่ายคือเหมือนกับช็อคเบรกเป็นเขาเป็นV
โอเค
E V D นะครับ ช็อค engine นะตัวนี้ นี่ กระดกขึ้นก็จะเป็นเบรกหาง นะครับ ส่วน ไฟหน้าก็ ยังสไตล์เหมือนเดิม นะครับนี่
ก็เพิ่มเติมนี้หน้าจอตรงนี้มา
หน้าจอตัวนี้9นิ้วนะสัมผัสได้ด้วย
เมื่อกี้ลืมลองดูว่ามันเห็นเป็นกล้องด้วย
LED 9นิ้ว เห็นไหม กล้องได้
มันเป็นกล้องได้ด้วย
เป็นกล้องได้นี่คาเมล่า
กล้องมันอยู่ตรงไหนอ๋อ
ประตู
นั่นด้วยอันนั้นไหม
ไม่ใช่กล้องตัวนั้นเป็นเรดาร์
อ๋อเรดาร์
กล้องอยู่ๆประตู กระจกประตูซ้ายมุมล่างเลย นะครับ
อ๋อ
เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปลี่ยนประตูก็ได้อะเปลี่ยนประตูหน่อยไหม
อ่ะ
เปลี่ยนประตูแล้วกระจกลงจะได้ไม่ร้อน โอ้รีวิวละเอียดเลยนะเนี่ย
ละเอียดเลยแหละเพราะว่ามันตัวใหม่ อ่ะพี่ลองสักอันนี้ดู
นี่ ลองเดี๋ยวกดออกก่อนนะ ขอกดออกก่อน เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวนะทีนี้นะไฟเลี้ยวซ้ายนะ เห็นไหมกล้องจะทำงานแล้วทีนี้ เห็นไหมไฟเลี้ยวซ้าย
แล้วไฟเลี้ยวขวาล่ะ
ไฟเลี้ยวขวาไม่มีเพราะ
อ๋อดู เอาไว้ดูด้านซ้ายมุมอับ
มุมอับ ได้ไง
อ๋อโอเค
มุมอับไง เป็นแบบ ระบบ safety เขา ติดตั้งมาให้
เออ ทำมาเพิ่มดีนะ
กับรถเลยนะ ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่ด้านซ้ายจะเป็นมุมอับที่คนขับจะมองไม่ค่อยเห็น
โหมันสูงเลยไง
หัวมันสูง
แล้วยังไม่หมดอีกนะ
ตรงไหนตรงไหนเพิ่ม
ตัวนี้ นี่เห็นไหม เขาเพิ่มมาให้
คือ
อันแรกจะเป็น เตือนกันชนด้านหน้าและก็ เบรกฉุกเฉินเบรกอัตโนมัติ นะครับนี่
อย่างเวลาเราไม่ทันมองมีรถอยู่ข้างหน้ามันก็จะเบรกกึกเลย
ใช่แล้วจะเบรกจะมีเตือนก่อนจะมีตัวนี้เตือนยิงเข้าไปหน้าจอตัวนี้มีเสียงดัง
เซ็นเซอร์เตือน
นะเป็นสีแดง
อือฮึ
จะมีเรดาร์อันนี้เป็นกล้องนะ กล้องบนแล้วก็มีเรดาร์ข้างล่างตรงกันชนจับ นะ
อืมอ่ะอันที่สอง ตัวนี้
อันที่สองจะเป็น blind spot ที่เขาเหมือนกับรถเก๋งจะมีติดกับกระจกอะเวลามีรถสวนเข้ามา
จะมีรถแซง
จะมี
รถอยู่ใกล้ๆ
สัญญาณที่ติดกระจกอะ
เออเออเออ
เป็น สัญลักษณ์ว่ามีรถอยู่ทางด้าน
มีอยู่ใกล้ฉันนะ
ใช่ห้ามเลี้ยวห้ามออกจากเลนไปเนี้ย
อ่า อ่า
ตัวนี้เป็น ฝั่งด้านซ้ายตัวนี้นะถ้าเปิดใช้งานต้องเปิดให้เป็นสีเขียว มันจะมีไฟเห็นไหม อยู่ตรงมือจับเห็นไหม นั่นแหละ
อ๋อเนี่ย
ใช่แล้วกระพริบสีแดงๆขึ้นมาเวลามีรถ ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายนะเตือนว่ามีรถอยู่
อืม
ฝั่งด้านซ้ายห้าม
อืม อืม
ออกจากเลนไปนะครับ
อ่าฮะอ่ะอันที่สามมันต่อไปค่ะ
อันที่สามก็จะเป็น อันนี้คือเตือนออกนอกเลนนะ
อ่า
นี่ออกนอกเลนก็จะมี
ก็เหมือนรถเล็กอะสิรถเล็กก็มีเตือนออกนอกเลน
ใช่ ก็จะมีพวก เรดาร์จับด้วย
อืม
นะครับเตือนออก
แสดงว่าคันนี้มีเรดาร์รอบคัน
ใช่แล้ว
ว้าวตัวท็อปปะ
มันยังไม่ top
ลอง
ถ้า top บ้านเรายังไม่เคยเห็นที่
รอ
มันเป็น option ที่เขาติดมาให้ด้วย
ออปชั่นเพิ่มเติม
อันนี้ก็เป็น ปุ่ม
เนี่ย
อันนี้เป็นสัญลักษณ์สัญญาณเวลาเราถอย เราจะยกเลิกไม่ให้ออดถอย
อ๋อ
เสียงดังก็ได้นะเวลาเรา
จะให้มันดังก็ได้
ใช่ให้ดังก็ได้ตัวนี้นะออดถอย
อื มอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบ
ขึ้นเขา
ช่วย ไม่ใช่ช่วยออกตัวทางชัน
ตัวทางชัน
มันเป็นแบบ เบรกโฮไว้ก่อนประมาณสัก 3-4 วิเพื่อให้เรา ขยับขาไปเหยียบคันเร่ง ไม่ให้รถมันไหล
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นยกล้อหลังแล้วก็เอาล้อหลังลงแล้วก็
เอาลง
balance ถุงลม ให้น้ำหนักมากดที่เขาขับ
อืม
เวลา
อืม
ล้อมันลื่นมันฟรีตรงนี้ให้น้ำหนักมากดที่เพลาขับนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นtraction control นะครับ ปิดเปิดได้มันก็เป็น diff lock
เอาไว้ทำอะไร
นะ
traction control
ป้องกันล้อฟรี
ฟรีล้อ โอเค
ล้อฟรีมันจะตอนเครื่องตอนกำลังเครื่องยนต์ลงทันที เมื่อ
อืม
เซ็นเซอร์ล้อจับล้อใดล้อหนึ่งว่ามีการหมุนที่เยอะกว่าเพื่อนนะ
อืมอืม
ลองสตาร์ทดูไหม
เอาเลยขับเลยสิ ไหนๆก็ไหนๆเออ
ขับเหรอ โอ้
ลองเลย
มันมีแค่นี้เอง
เอาหนูไม่หนูจะลองดูว่าเวลาพี่เลี้ยวอ่ะมันจะเป็นยังไงไงเดี๋ยวหนูจะถ่ายภายในด้วย
อ๋อได้
เออพี่ก็ลองเลี้ยวลองอะไรอะไรไป
เดี๋ยวจัดให้นะ
เนาะ หนูอยากรู้ว่าเวลาเราเลี้ยวอ่ะเราตีไฟเลี้ยวอันเนี้ยมันขึ้นจริงไหมแค่นั้นแหละ
ลืมเลยเนี่ยลืมเลย
อ่าอ่าอ่า
สำคัญเลยหัวเกียร์
หัวเกียร์เป็นยังไง
นี่หัวเกียร์รุ่นใหม่ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเวอร์ชัน3นะ
อืม
Generation G เขาบอก ก็จะมีนี่โหมดการขับขี่เห็นไหม อันนี้เป็นเปลี่ยนโหมดนะ
เราสามารถกดจากตรงนี้ได้
ใช่แล้ว เดี๋ยวลองกดดูนะว่ามีกี่โหมด
อ๋อ มันดูตรงไหน
นี่ไงเห็นไหมเป็นตัวเนี้ย นี่เห็นไหม
อ๋ออ๋อเออเออเอาใหม่เอาใหม่กดโหมดใหม่
ตัวนี้เป็น Eco อยู่นะ
eco
อันนี้เป็น Standard หรือเปล่า
อ่า
อันนี้เป็นโหมด power
อันนี้ทาง power
ก็แปลว่ามีอยู่3 โหมดนะ3โหมด
มีสาม
มี3 โหมดนะครับ
แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยมันมีบวกกับลบ
ก็เอาไว้ shift เกียร์ นี่ change เกียร์ shift เกียร์
อืม
สมมติเราอยู่เกียร์ A เกียร์ manual ก็ได้ เนี่ย shift ขึ้นบวกก็เป็นเกียร์ อันนี้อยู่โหมดเป็น manual นะ เห็นไหม
อ่า
M เนี่ย manual M
อ่า
อันนี้ผมจะ
อ่ะลองลบ
เข้าบวกก็ได้บวกเกียร์ อันนี้เป็นเกียร์7เอาไปลบอันนี้เกียร์ลง อันนี้เพิ่มเกียร์เกียร์6เห็นไหม
อ่า
แค่นี้เอง
อ่า อ่าโอเค
แต่รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ P นะเกียร์จอดไม่มีนะมีแต่ N อย่างเดียว
เป็น N มีแค่สามตัว
ใช่แต่ว่าดีนะ น่าเห็นไหม
เออชัดดีใช่ชัด
จะมีไฟแสดงฐานะด้วยนะ
เออ
ไม่ต้องไปดูขีดเหมือนแต่ก่อนนะ
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้หนูขับมาพี่รู้ไหมว่าหนูลืมอะไร
มา
หนูลืมจาก N เป็น A
โอ้ ก็ว่ายังไม่มาสักที
หนูลืม
นี่เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ
อ่า
ต้องเหยียบเบรกก่อนนะถึงจะปลดได้
อ่า อ่า
อ่ะน้องแปม
โอเค เดี๋ยวเราเอาก็ขับไงก็ขับวนก็ได้
เอาไง เอาใกล้ๆเหรอ
เออใกล้ๆนี่แหละ
ขับไม่ ได้นะ
ก็หนูแต่อันเนี้ยมันจะยังไม่มี เราจะยังไม่เห็นว่ามันเป็นสีแดงก็ต่อเมื่อเราจะเห็นก็ต่อเมื่อมีรถ
มีรถผ่าน
อ๋อ
เปิดเลนขึ้นมา
อ๋อโอเค
ตัวนี้คือเปิดหมดแล้วนะ
อันนี้คือเปิดโหมดทุกโหมดนะคะเป็นสีแดงทั้งหมดแล้วเออสี
เปิดหมดเลย ใช่ สีเขียว
เขียวสีแดงเขาอะ อ่า อาตีไฟเลี้ยวหน่อยจ้า
นะ
กำลังจะเลี้ยวซ้ายนี่ไงมาแล้ว
9 นิ้วสัมผัสได้
กล้อง
แล้วก็บลูทูธได้ด้วย
บลูทูธได้ด้วยนะคะ
เอาเร่งเบา
นี่เลย
เงียบไหม
เงียบนะ
เงียบกว่าเดิมนะ
เงียบกว่าเดิมมากอ่ะ เออ เวลาเราเลี้ยวขวา
วงเลี้ยวแคบมากเลยนะดูดิ
แคบกว่าเดิมเหรอ
แคบแคบมันเป็นเพลาเดียวแคบ
อ๋อ โอเค
นี่เดี๋ยวถอยหลังนิดนึง
อ่ะถอยหลัง เออมันไม่มีกล้องถอยหลังเนาะ มันไม่เหมือนรถเล็ก แต่ว่ามีแค่เวลาเราเลี้ยวซ้าย โอเค
ส่วนคู่มือการขับขี่พวกแสดงหน้าจอพวกนี้ยังอยู่ในรถนะ
อยู่ตรงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ที่หนูเปิดใช่ไหม
ใช่
อืม
มีบอกทุกอย่างพวกหน้าปัดกด ดู maintenance พวกอะไรพวกนี้มีหมด
อ่าฮะ
กดดูหน้าจอพวกนี้มีหมดเลยแล้วก็
นี่
รูปแสดงฐานะมีทุกอย่างที่ ในสมุดมีหมดเลยนะ
โอเค
อีกรอบหนึ่งไหม
อีกสักรอบหนึ่ง นี่เลยค่ะลูกค้า ถ้าเกิดว่านะคะลูกค้าท่านใดสนใจรถเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันที่ถ่ายคลิปอยู่นะคะ หรือว่าเห็นในคลิปนะ สามารถนะคะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์แปมเนาะ หรือว่าเบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ 0835954428 นะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ 0946291494 นะ แล้วก็นะคะอยากได้รายละเอียดข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมหรือคันไหนในเต็นท์นะคะ สามารถ add ไลน์มาได้ไลน์จะเป็น ไลน์ ID นะคะ ตัว @187KLMOH นะคะ อันนี้คืออะไร
ลองกดดูก่อนว่ามัน
หนูอยากได้ยินเสียงอันเนี้ย
มันบลูทูธได้ไหม
เนี่ยอันเนี้ยอย่างเวลาเราถอยหลังอะ
อันนี้ไงตัวนี้เปิดนะ
เออเปิดดิ
เห็นไหมดังละ
อ่ะขอดูเสียง อ๋อ มีเสียงติ๊ดติ๊ด
อันนี้ปลดออกนะ นี่ปลดออกนะ
เออ
ดังละ
โอเค
ถอยหลังอ่ะ
ออถอยหลัง ซึ่งปกติมันไม่มี
ก็มี
มีแต่ไม่ดังหรือยังไง
เราเปิดการใช้งานได้ไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่น
อ๋อ เราเปิดเราปิดได้
เปิดปิดได้
เออ ก็นะคะ
กุญแจก็ให้มา2ดอกเลยนะ
สองดอก นี่มีสองดอกนะลูกค้า
ดอก master ด้วย ห้ามหายเนี่ย มันเป็น
สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถหัวลากอยู่นะคะ หรือว่ารถดัมเนาะ
นี่ไง
ก็สามารถ
เลี้ยว
นี่ไงเดี๋ยว สามารถแวะมาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ แล้วก็รถ6ล้อดัมเราก็ยังมีให้เลือกชมได้อีกหลายคันเลยนะคะ นี่เลย
รู้สึกว่าเราจะรีวิวครบมาก
ครบนะ วันนี้ถือว่าค่อนข้างครบเลย อันนี้
เยอะมาก
ให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง
อ๋อลืมบอกไป
ยังไง
เช็คสูตรเรียบร้อยแล้ว รอบต่อไปเช็คฟรีนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เช็คฟรี เปลี่ยนฟรีเหรอ
ใช่เปลี่ยนฟรี
ว้าว
จะเป็น ต่อไปจะเป็นเลขกิโลเท่าไหร่
120,000
120,000 จะมี
เปลี่ยนฟรี
น้ำมันเครื่องฟรี กรองอากาศฟรี ไส้กรองอากาศไส้กรองแอร์ฟรี
อ่า
ไส้กรองน้ำมัน power ฟรี
อ่า
น้ำมัน power เปลี่ยนฟรี แล้วก็กรองแอร์ฟรี
อืม
ประมาณนี้ที่เช็คศูนย์มาแล้ว คือฟรีอยู่ warranty ก็ยังมีนะครับ
อ่ะโอเคปิดคลิปเลยไหมพี่ปิดเลยไหมพี่ปิดก็ได้นะ
ท่านใด อยากได้รถหัวลากสวยๆพร้อมใช้งานก็ต้องวอลโว่คันนี้เลย
ใช่คันนี้คือพร้อมใช้มากเลยนะคะ อ้าว
ดับเครื่อง
ดับไปแล้ว
ดับไปดิ <laughs> นี่
ไปเดี๋ยวไปปิดคลิปแล้วกัน
พาไปดูล่างก่อน นะครับ
เอ้ยยังไม่ได้เปิดกระจังหน้าเลย
โอ้ลืมไป ว่าด้านหน้า ยกหัวได้ ไฟฟ้าก็ได้นะ เหมือนเดิมมันปลดด้านล่าง นี่ รุ่นนี้ไม่ต้องไปติเขาแล้วนะ เห็นไหม นี่เห็นไหม
ไอ้บอกแล้วเกือบลืม
นี่
เกือบลืม
ยกหัวกิ่งนะระบบมอเตอร์นะแล้วก็
เราไม่ต้องมีไม้มาเปลี่ยน
เหมือนเดิม
อ๋อมีไม้เหมือนเดิมอ๋อสองระบบ
มีสองระบบแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีมา มีแต่บล็อก
มีแต่ตัวนี้
มีแต่บล็อกมา
อ๋อ
ด้านหน้าสวยๆนะครับ
เกือบไหมล่ะ เกือบไม่ได้รีวิวนั่นนะ
ตัวเองจะคลิปปลดไอปิดคลิปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> หนูจะปิดคลิปอยู่ละ
<laughs> แต่ว่าการใช้งานเขายังเหมือนอยู่ดีนะ
อืม
ต้องไปเปิดสวิตช์ออนแล้วก็กดปุ่ม
อ่ะฮะ
ให้ ระบบมอเตอร์ทำงานถึงจะ
อืม
ยกหัวได้
ก็การทำงานคล้ายๆกันอุ้ยเอาลงไม่ได้ว่ะน่ะ โอ้ไม่ต้องเอาลงหรอกอ่ะปิดอย่างนี้แหละ
<laughs>
ก็ท่านใดนะคะ หารถหัวลากอยู่ก็แวะมาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ มีรถหลากหลายให้เลือกนะคะ มีทั้งหัวลาก6ล้อ10ล้อ รถดั้มก็มีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแบมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวรถสวยๆให้ได้ชมอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ